สวัสดีครับเบาดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
บ่าวบอยดินที่อีสานสวัสดีครับ
มื้อนี้เบาดินกับเบาบอยมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ นางดินนะครับหน่อไม้ไผ่ป่าฝนตกมื้อคืนนี่ฝนตกแห้งๆครับเดี๋ยวนี้ก็ลิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ หมู่ว่าสิได้บ่นะครับฝนก็กำลังลิ่นลงมาครับ เดี๋ยวบดินกับเบาบอยสิขามไปอีกฝั่งหนึงครับมันสิมีหน่อไม้ไผ่ป่าให้เฮาเก็บบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับครับ
สวัสดีครับ
อยู่ทางโน้นครับ
โน่นภูเขา
กำลังสีผ้ากันยางลงไปป่าหน่อไม้ครับพี่น้อง
กันยางลงไปรอบเบื้องนอกมาข้างล่างครับ คือฟังซี่ครับผม
นี่คือฟังของซี
อันนี้เป็นกอหน่อไม้ไร่ด้วยครับผมพี่น้อง กอหน่อไร่ครับทั้งหมดเลยครับ
นอนไรบ่ทันได้ปงดอก
เป็นสุ่มๆกันครับผมพี่น้อง หน่อไม้ไร่จังสิออกครับ บรรยากาศช่วงเริ่มต้นคลิปมาฝากพี่น้องครับ
ครับผมลุ้นกันครับ
จะไปติดตามแล้วกัน
ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องผม สวยๆเลยครับเอาดินมาพอช่องเนาะครับบาบอยครับนี่ พี่น้องนึงครับ พี่ ว้าว
หน่อใหญ่
แต กหมูอยู่บาบอย
ครับพี่น้องกอเดียวครับ
มึง อุ้ยพี่น่ะคุณน่ะบาบอย
พอกอเดียวพี่น้อง พี่ คุณ
นี่เดี๋ยวแม่นบ่นี่แตกหมูยกอยู่นี่ คุณล่ะบาบอยคว้างมือบาวดินไปครับ
โอ้โห
ย่านบาบอย
บูพี่น้อง
ผุ่นนอนทั้งดินบักไงนึงกลางผุ่น
นอนนั่งดินข้างในแห้งงามครับ
โอ้
ขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง
ยโชคมันโชคมัน
อู้ข้างใน สดจุ่มบุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวเอาน้ำกันครับ
เห็ดโกโดอยู่ครับพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่องครับ
นะพี่น้อง นอนหนึ่งครับนอนที่สาม้
โอ ย ซับบ้าบอยซับ
ปาด
โอ้ยหน่อใหญ่จังเลย
ปาติโทปาติโทปาติทัง
พากันหมุนมาพอกับบ้าบอยครับ
สมกับขามน้ำขาม
ขามทะเล
ทะเล
<laughs> ให้บ้าบอยครับฟังกันให้ครับ มันจะนอนไปหาต่อ นี่กอเพิ่นครับนี่
นี่พอดีเลย
กอเพิ่น
พอดีไอ้เอ้า
อู้ เอามาบอยหนึ่งเฮ้ออู้ จุ นี่เอาอีกมาบอย
อุ้ยอ่อน
ครับ ได้แล้วบ้าบอย้
โอ ย
อุ้ยเป็นโล่พี่น้อง
ปาดหน่อใหม่หน่อนี่พี่น้อง
หลุ่นบึกบึก
โอ้ย
นะครับพี่น้อง
ปาดปะโทปะโท ปะทิโทปะทิทั่ง เอาละครับเป็นผมพี่น้องครับ
เอาละครับกระถมพี่น้องครับเพื่อให้เพิ่นบ่มีแผลครับ
ผมไว้ครับผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวกวดเบิ่งอีกกันนิดนึง
นี่หน่อหนึ่ง
อันนี้บ้าวดินถมไว้มือนั่น กี่นอนนึง
เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก็ได้ เอามีดปาดเอา นี่ครับผมพี่น้องเอามีดปาดเอาครับ
บ่าวบอยกับพ่ออยู่ฟังคุณครับ
โอ้ย
บ่าวดินกับพ่ออยู่ฟังนี่
โอ้คุณลองฟังไปเลย
บ่าวดินสิซับแบบนี้โหลดบ่าวบอย ซับแบบนี้โหลดมัน
มันเห็นมดเห็นแมงมาครับผมพี่น้องมดตัวนี้
มดลีนครับมดลีนเอามือเข้าไปบ่ได้ครับพี่น้อง
เขาใส่เสียมนี่
มดลีนไฟครับ
พี่เขาดินได้หรอบ่
ได้แล้วบ่าวบอยคุณนะ
มันค่างามภายซื้อๆที่ สับวัฒนะ
คุณนะพี่น้อง
ไม่ใช่สับขาดเลย
โอ
ได้แล้วค้รับ โอ้ย ลอตเตอรี่กัน
ปาดบาบอย
มาจับเรา โอ้ยพี่น้อง มึงไงครับผมพี่น้องครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับ
เฮ้ยบาบอยก็ได้คนละกอเดียวได้จักหนอหาหนอ
ไอ้เสือเอาน้องจะมาเบิ่งนะ ปื๊ด
บาบอยถือกัน
ไอ้เอานอนนั่นมา นอนได้บ้างหัน พี่น้อง
กระโพดกระโพยครับ
พี่จะนอนงามๆพี่น้องครับ
โอ้สวยงามครับ
โอ้ ย
คนไหน นอบักใหญ่ ท่ามกลางสายฝน ครับผมเอาดินขวดไปขวดมาครับ นี่ ขวดไปขวดมากับพ่อครับพี่น้อง นี่ โอ้หนอยาวอยู่ นี่พี่น้องครับ หนอยาวอยู่ สวยๆเลยครับ บาดินสีซับตัวพี่แล้วครับ นี่ โอ้ ขาวจูนพูน เนี่ยเอาเสียมซับก็บไดิเสียหายยังครับตัวนี้ก็เป็นส่วนแก่เพิ่นนิดเดียวเองครับ ครับผม เอาละครับกระถมครับอย่าลืมถมนะครับพี่น้อง อุ้ย แม่นยังมาคือ หวกหลวดว่ามันเพชรรัสเซียป่ะพี่น้อง โอ้ยหอยโขง <laughs> นี่ หอยโขง โอ้ยเบาดินซับเพิ่นล่ะครับ ซับก็สิได้เอาตัวครับพี่น้อง ครับเบาดินเห็นอหนึ่งเป็นเตาครับ ก็เตา เบาดินสิไปเอาได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาอยู่สั้นแท้ ต้องขุดดินเป็นหมองเหยียบกันครับ
โอ้ย โอ้ย บ่ดินสิตกแล้วพี่น้อง อุ้ย ใต้ใต้ใต้ โอ้ย โอ้ย ฟังเสกสั้นครับ โอ้ย เกือบตกใต้พี่น้องเกือบตกใต้ นอนนึงครับขึ้นโค่นนะครับพี่น้องแต่ก็ได้อยู่มั้งครับ ส่วนบนนี่ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ ส่วนนี้แข็งครับกินมาได้ครับ ครับผม พี่น้อง
นั่งเบิ่งพี่ห้อยดินเนี่ย
ขัวฮะขัวฮะ
นอกงามนึงครับผมพี่น้องนี่เป็นกำลังงัดครับ
กลางหลืบอีกครับ
กลางหลืบเขาว่า
เออ
เงามันไปทางใดล่ะ
จักโหนมไปทางไหนมันสิซับโหลดล่ะ หกพลโอพังงานพี่น้องเออ นี่
พอดี
บาทเดียวขาดปุด
อ่อนพอดี
อ่อนดอก
งามงาม
อ่อน
พอดี
พอดีครับนี่ครับ พอหอทองคำเนี่ยพ่อยางมายางมา ถ้ามองนี้มันขามได้ตัวนี้ ก้อนพิตามีแถวบ้าบอยนี่ เบิ่งฟังกันที่ละ ติดหิมหนามเตรียมนี่ คือบ่พอเฮ็ดเบิ่งข้ามบ้านเบิ่งเสืองเบิ่งเซงเนี่ยเนาะ สิบ่เป็นนอนนั่งดินบักใหญ่นึงบ่ คิดลงหัน โอ้หมองนี่ก็เลิกอยู่เด้อน้ำ แต่ว่าตะบ่เลิก แต่น้ำมันใสกว่าเก่าเนาะ
ฝนตกเด้
เมื่อปกติฝนตกน้ำ
น้องบ่าวดินสิลงไปเบิ่ง หน่อไม้ข้างล่างเป็นโพรงนะครับ โอ้ยตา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 ย ไปได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นแต่มีงูเหลือมใหญ่เลย เอาดินน้ำลงมาเอา นอนนี่แหละครับ เตานี่ เตานี่เราเอาดินน้ำลงมาเอาครับ นี่ครับ หมุนมาตามโพงตามเหงามันโอ้ยหากินสืบมือพี่น้องครับ เตานี่พี่น้อง เอาน้องดินครับ ได้ละเห็นพ่อเตานั่งอยู่นี่ มาบ่อยเอื้อนเบาดินมาได้บ่ ฮะ พอน้องดินอยู่นี่มาบ่อย โอ้ยเสียมแบบคมพี่น้อง เอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องครับ เนี่ยสวยครับ สวยมากสวยมากครับผม เอาละกะอย่าลืมถมครับถมโค่นถมเงาพื้น ครับผม ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มองอยู่มองเศร้าเปียกเบิดครับ ที่ตัวศาสตร์ตะคุณยายท่องนะครับเข้าห้องน้ำ มืดก็มืด ปกติเหงามันแนวนี่สิมีนี่ นอนนั่งดินนี่พี่น้อง นี่ สิมีนอนนั่งดินบาดินสีคล่องขวด อ๋อนี่ดิ นี่นอนนึงพี่น้อง โอ้นอนงามอยู่พี่น้องครับ เกือบ เบิ่งบ่ชัดกับบ่เห็นพี่น้อง นี่ครับ นะ โอ้หมกหมกเลยครับ หมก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  นี่ครับผม หมกหมกเลยครับ อ๋อนี่บ่าวดินเสียวมีดปาดเอาครับ
มก ครับผมพี่น้องครับ บ่าวดินกับสีขามน้ำไปหาบ่าวบอยแล้วครับ บ่าวบอยขึ้นไปก่อนแล้วครับ มองนี้ก็ตื้นว่าตื้นสุดแล้วครับ สิพากันขามสิขามได้บ่ล่ะครับพี่น้องอัน ต้องฟังว่าคืออยู่สูงแต่พี่น้อง สิย่างไปหารถครับผม ไงกับพี่น้อง ว่าสิขามก็สิ ไป ให้แม่ได้พี่น้องเอ้ย อยากหากินสืบมือกันไปครับพี่น้องครับ กำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อครับ ครับผลงานการหาหน่อไม้ของ
งานการแสดง
บ่าวดินกับบ่าวบอยครับ
งานการแสดง
นี่ครับพี่น้องเพิ่นกลับมาหาคือกันครับก็คือว่าได้อยู่ครับนี่ ของบ่าวบอยกับ น้องงามนี่ของบ่าวดินครับ ของบ่าวดินชนะเลิศการประกวดครับ หน่อไม้ก็อัน ที่บ่าวดินเคยเอามึงเนี่ยพี่น้อง ฝนตกครับฝนก็ยังรินอยู่ครับตรงนี้
เปียกอี
นอนนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ร่วมกันสองคนนะครับพ่อได้แกงบักใหญ่พุ่นล่ะครับพี่น้อง เห็นอยู่ในกระตาหน่อยๆนั่นสิครับ บ่เต็มตานอนแบบใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง
เนื้อ นอเนื้อเพิ่นเต็ม
เนื้อเพิ่นเต็มเนื้อเพิ่นหลาย หากินสืบมือตั้งแต่ว่าเดี๋ยวออกมาจากป่าเอ้ยจากบ้านก็ถือว่ามีแห้งล่ะครับได้มาสูดอากาศได้มา พาพี่พาน้องพาแม่แม่ FC เลาะดงเลาะป่าบ่าวดินกับบ่าวบอยก็ดีใจละครับ
ถุงมือขอหาหนึ่ง
บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC เด้อครับแม่แม่ FC ทั้งบ้านทุกๆหม่องบอนพี่น้องทั้งฝั่งลาวแม่แม่ทั้งฝั่งลาวนำเอื้อยไอไส้ยิ่งแม่แม่น้องนงสุขุสุคนที่ไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนบ่าวไอ สาวเมฆอีสานพาเลาะขอเป็นกำลังใจให้แม่แม่สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหักและกินหอดฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะ ลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุคนในเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามคลิปต่อไปในเด้อครับบ่าวดินกับรุ่นให้เฮ็ดเพิ่งท่ามออกดอกง่ายๆทอกระตาเนี่ยครับ ครับผม
ก่อนกระตาเมื่อบาท
กลับบ้านละครับ
รถอีกไกลไกลพี่น้อง
ย่างไปหารถอีกบักไกลเลยครับพี่น้องครับ <laughs> บืนบกบืนบากครับพี่น้องครับ พากันย่างไปหารถละครับ ชมบรรยากาศ ป่าเห็ดป่าหน่อไม้ แถวนี้จักหน่อยนี่
ไอ้เฮ็ดสมาธิมีอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดสมาธิมีอยู่บ่
นี่ เห็ดร่วมมิตร
มันเป็นแบบไหน
ฮะ
มันเป็นแบบไหนเฮ็ดสมาธิ
เห็ดร่วมมิตร ฟอดบอยกอยนั่นเป็นตัวนี้แหละ
โอ้
กูเชื่อแนวสีเด้มันขึ้น
โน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 
ที่พากันย่างไปหารถ เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งฝน
ว่าบ่อยมาหาไอ้ นี่กันนะ
ย่างไปตามผีว่าต้องลัดไปผีมันหก เอาบอยย่างไปตามทางเลยมันหกทางเขาไปยาก
ว่าบ่อยมาหาเห็ดไอ้ของแถวนี้ครับ
แจ็คเขาบครัวเบิ่งเนี่ย
โอ้ ยพี่พี่น้อง พี่
เสียงดอก
พี่ก็จะมีใจหอม
ทั้งฝนทั้งลมครับเมื่อคืนนี่มองอยู่มองเศร้าบาวดินบาวบอยบ่มีหมองที่อยู่ที่เศร้าเลยครับ เปียกเอเลย
ขอตัวแล้วเอาเมื่อหาก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปงานด้วยครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
ผมครับที่นี้ติดตามกดไลค์กดแชร์
ย่างไปหารถครับผม
เพื่อสมัครคลิปใหม่ของลูกของหลาน
ย่างไปรถแล้วครับ พอเฮ็ดหูหนู
คือพี่น้อง เห็ดหูหนู
ก็เฮ็ดหูหนู
ก็นั่นแหละคือหูหนู
คือ บ่
จะว่าข่อยว่าอย่าง
นึกว่าคือหูหมู
โอ้
เฮ้ ปลาดินกับบาบอยจะไปแกงเส้นหน่อไม้ครับ
ครับ เอาไปถิ่มใช่มั้ย
นี่แกงเส้นหน่อไม้แซ่บเลยเด้พี่น้องอ่อนๆ ของปลา
โอ้
พอดีแกงนะบาบอย พอดีแกง
โอ้พี่น้อง
อ่อนโอ้ยช่วย
ย่ำครับผมย่ำแห่งที่แซ่บโอ้อ่อนๆหน่อยดอกอ่อนๆเลย
นี่
ย่ำ เอาไปลวกยำไปลวกยำแห่งที่แซ่บ
เอาเบิดแน่นี่นี่ อ่อน
นี่ดอกแก่ๆแบบนี้มันจังแซ่บมันจังกระดังปุ๊บปุ๊บ
แกงเส้นหน่อไม้ครับ กิมเปะนั่นนะ
ครับ
คนๆครับผมกำลังสิย่างไปหารถ ฝ่าดงดอนกว่าจะถึงรถครับ ครับผม เก็บยานางครับ เอาหันเก็บเอาเฮ็ดขอนอะไรเก็บยานาง
แจ้งตัวมาก โอ้ยขาดก่อนใช่
เก็บยานางไปยองใส่ยานางสดๆครับ
นี่วันเหียนมาแล้วครับผมพี่น้องย่างอยู่บ้าน
หาเก็บไปเรื่อยๆ
หายานั่งปลาครับผม หาอยู่นะไอ้
ยานางครับ แกงหน่อไม้ นี่แหละอยู่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับก็มีแนวอยากแนวกินนะเฮาได้หาอยากหากิน ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้เรียบง่ายล่ะพี่น้องเอ้ย มีความสุขกายสุขใจกับบ้านเรา มองได้กับบ่มีความสุขซ้ำบ้านเกิดเมืองนอนเฮาหรอกครับ ย่างหาปีครับ มีจังหัวหมอหัวเจ้าแห้งหลายเอาบ่อย ป่าแถวนี้เป็นป่า ต้นไม้แบบโบราณนะครับผมนะมีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม ป่าโจดป่าหน่อไม้โจดครับข้างล่างก็เป็นป่าหน่อไม้ไผ่ป่าครับ หน่อไม้โจดหน่อไม้ไร่ บอยกำลังเก็บเอายานางครับ
งามบักเล็บแมว
นี่ทั้งตัวนี้บ้าบอยนี่ นั่นนั่นนั่นทั้งหัวปุ่นปุ่นปุ่น
นี่
เขียยานางย่านางใบย่านางครับ
เดินต่อ
ได้ยานางได้เฮ็ดหูหนูกำหนึ่งครับ <laughs> แกงใส่ สดๆเลยพี่น้อง ใบยานาง ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ อาทิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ